สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนจะมาชวนท่านผู้ชมครับ ร่วมสนุกกิจกรรมส่งท้ายปีกับ Catch5IT ครับ
ใช่ครับนี่เราจะแจกลำโพงบลูทูธครับ
ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณโพสต์รูปนะครับ ว่ากดติดตามเราแล้วนะครับ ในคลิปนะครับ ใต้คลิปนี้นะฮะมันจะมี Link นะครับ กดไปที่หน้า Facebook ของเรานะครับพอคุณไปโพสต์ในส่วนของกระทู้นี้นะครับ
ครับผม
ก็สามารถโพสต์รูปลงไปนะครับ เราจะสุ่มผู้โชคดี 1 รางวัล 1 ท่านนะครับ
ครับผม
เป็นผู้โชคดีที่ได้ลำโพงบลูทูธตัวนี้ไป ซึ่งความสามารถไม่ธรรมดาครับเฮียมันสามารถในตัวของกันน้ำได้นะครับแล้ว
ใช่ กันน้ำกันฝุ่นอะไรเงี้ยได้นะแล้วก็เขาบอกว่ามันมีนี่ด้านล่าง
ได้นะครับ
คุณสามารถ เสียบแต่อันนี้ไม่ได้แจกนะครับแกะเลย
นะครับก็ตรงนี้นะครับเสียงดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเสียงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันคร่าวๆ เอาละครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมันมากกว่านี้นะครับ ก็มาร่วมสนุกกันครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 นะครับ แล้วจะประกาศผู้โชคดีในวันที่
ครับผม
25 นะครับ
ครับผม
แล้วก็เข้าไปดูในรายละเอียดใน Facebook ของเราครับ Catch5IT ครับ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ